สวีดัสสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย Playstar หรือ พี เอส กันอีกเช่นเคย ซึ่งชื่อเกมเนี่ยก็จะอ่านว่า Tumb Treasure นั่นเองนะ หรือว่า Treasure สุสานนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาลุ้นกันว่าเราเนี่ยจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ทุนเราก็มีอยู่ สองพัน บาทนะคะ ก็ลง bet กันไปที่ หนึ่งร้อย นะคะ ก็เป็นแบบ สล็อตแบบ ห้าสิบ เส้นนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีอัตราการคูณโดยจะมีสาวสวยเนี่ยที่ออกมายิงปืนเนี่ยเขาเราก็จะได้เจอกับอัตราการคูณหรือว่าคูณสองนั่นเองนะ ซึ่งเป็นการ ท้าทายมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้สัญลักษณ์โบนัสเนี่ยเราก็จะมีโอกาสหมุน free spin เช่นกันนี่ไง มาละโบนัสของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาลุ้นกันว่า ในรางวัลที่เราหมุน free spin หกครั้งเนี่ยเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสได้หีบสมบัติหรือเปล่านะ เพราะว่าเกม Tumb Treasure เนี่ยหรือว่า Treasure สุสานนะนะทุกคนเขาบอกว่ามีรางวัลใหญ่เนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะเขาเป็นเหมือนล่าสมบัติโบราณนั่นเองนะ โอ้โห นี่ไงแม่นางมาละยิงกันไปเลยปังๆนะ คูณสองนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีสล็อตแบบ ห้าสิบ เส้นก็จะมีอัตราเส้นลายเนี่ยก็จะคูณแล้วก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่ง bet หนึ่งร้อยเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทุก ทุกเกมที่ลง bet ร้อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้โบนัสแล้วก็ได้แบบรางวัลแจ็คพอตดีๆนะคะเอามาอีกละอืมปังปังไปเลย ไปโอ้โห บวกมันไปอีกแปดร้อยนะ บวกกันเพิ่มไปอีกนะโหหลายลายอยู่นะคะเนี่ยเส้นแบบแต่ละเส้นของเขาก็ มีอัตราการจ่ายเหมือนกันนะนี่มาโอ้โห อย่างที่บอกนะ bet หนึ่งร้อยก็ ปังมากๆเลยนะคะ มาได้ไปที่ สองพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะ โอ้โห ก็ใครที่อยากจะเล่นเกมในค่าย Playstar หรือ พี เอส ก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยซอก็จะเล่นในช่อง Slot My Bet นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นช่องสล็อตเกมหนึ่งที่มีค่ายเกม พี เอส เนี่ยให้เล่นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็แตกง่ายมากๆเลยด้วยนะ อื้อหือ มา มาลุ้นกับซ้อลูซี่กันต่อนะคะว่า bet ร้อยเนี่ยเราจะได้ เป็นหีบสมบัติไหมนะ เพราะหีบสมบัติเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอัตราการจ่ายที่สูงมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะ ซึ่งก็รางวัลใหญ่ถ้าเกิดเราได้นะก็จะมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่าทีเดียวนะ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวละค่ะ นะ อือฟูไหนเราลองมาตั้งกันแบบ อีกสัก กี่ครั้งดีนะทุกคน ยี่สิบละกันไปเริ่ม ลุ้นกันไปซิว่าเราจะได้กับหีบสมบัติหรือเปล่านะ ถ้าได้หีบสมบัตินี่คือซอก็คือ จึ้งเลยนะคะ มา ยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้เขาก็มีอัตราการจ่ายยังไม่จ่ายด้วยนั่นเองนะ ก็เป็นแบบสล็อตห้าสิบเส้นนั่นเองนะ ก็หาเล่นได้ที่ช่องสล็อต My Bet เลยนะ โอ้โห ยังไม่ได้จ่ายนะคะ นี่ไง เห็นไหม มันจะเป็นลายแบบเป็นเส้นๆขีดมาให้เรานั่นเองนะคะทุกคน อื้อหือ ยังนะ ยังไม่จ่ายนะคะ ด้วยตัวสัญลักษณ์ผู้หญิงที่ยิงปืนเก่งๆนะคะ เพราะเขาเนี่ยมีอัตราคูณถึงสองนั่นเองนะ อื้อหือ นะ ลุ้นมากนะคะ ตอนนี้นะ เป็ดหนึ่งร้อยนะคะ ตอนนี้เงินรางวัลสะสมของเราก็อยู่ที่ พันสามร้อยนะ โอ้ ขยับมาเรื่อยๆนะคะ มา เฮ้ย หีบสมบัติมาหน่อยสิ อยากลุ้นมากๆเลย อื้อหือ มา ตอนนี้ก็บวกไปเพิ่มนะคะ อีกนะ มา อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะ อืม ไม่ได้สัญลักษณ์โบนัสก็ไม่เป็นไร แต่ขอได้หีบสมบัติหน่อยเถอะจ้า นี่ไง นี่ไง หีบสมบัติเขาจะมีอัตราการคูณบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ซึ่งก็ลองมาลุ้นกันสิมา เราลองมาหมุนกันอีกสักประมาณ สิบห้า ครั้งดูซิว่าจะได้กันไหมนะ ตอนนี้มันก็อยู่ที่เก้าละ มา ก็ต้องหมุนจนกว่าจะครบรอบของเขาที่ตั้งไว้ให้นั่นเอง เห็นปะ ตอนนี้เป็น สิบทับสิบห้า ตอนนี้ สิบเอ็ดทับสิบห้า ละ เฮ้ย ดวงดีไหมเนี่ย อื้อหือ หีบสมบัตินะ หีบสมบัติทองนะคะ Treasure สุสาน เอ๊ะ ไหน สุสานมังกรทองปะเนี่ย โอ้โห บวกไปอีก สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับหีบมังกรทองนะ โอ้นี่ไง หืม Treasure Win เวอร์ อื้อหือ รวยไปเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย นะ คูณไปที่หนึ่งแล้วคูณสิบสองนะ ตอนนี้ก็เงินรางวัลสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วนะทุกคนนะ บอกละว่ามันจึ้งมากเลยนะ สำหรับเบ็ดเดิมพันที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะ ตอนแรกก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะ คิดว่าแบบ เฮ้ย เหลือพันกว่าบาทแล้วเนี่ย เกมสุสานเล่นฉันแล้วไหมเนี่ย แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราได้เจอโบนัสหรือว่าหีบสมบัติเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้เงินรางวัลเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ วันนี้เอาทริคมาฝากกันเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันค่ะ